สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการสวนอาหารนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่บริเวณหลังบ้านของผมนะครับ ที่ผมเรียกว่าพื้นที่สวนอาหารนะครับ คำว่าพื้นที่สวนอาหารเนี่ยหมายถึงว่าพื้นที่บริเวณบ้านของผมนะครับ ที่พอจะมีพื้นที่ว่างเนี่ย ผมก็จะเอาพืชพันธุ์ต่างๆมาปลูกไว้นะครับ อย่างพื้นที่บริเวณหน้าบ้านข้างบ้านเนี่ยมีพื้นที่เล็กๆเนี่ย ผมก็จะปลูกพืชจำพวกพืชผักสวนครัวนะครับ อย่างมะเขืออย่างพริกอะไรต่างๆเนี่ย อย่างผักชีใบเลื่อยอะไรต่างๆเนี่ยก็ปลูกใส่กระถางไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับพอจะมีพื้นที่ว่างเพื่อ การปลูกใส่กระถางเนี่ยผมก็สะดวกในการ ขยับพื้นที่ปลูกไปให้เขาโดนแดดบ้างอะไรบ้างนะครับ พื้นที่บริเวณหลังบ้านเนี่ยมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็จะปลูกพันไม้ใหญ่อย่าง พืชผลไม้อย่างต้นมะเหมี่ยวอยู่ตรงนี้กระท้อนเงาะนะครับ แล้วก็ ทุเรียน มะพร้าวอะไรต่างๆเนี่ยก็ปลูกบริเวณหลังบ้านมะม่วงอะไรต่างๆนะครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ วันนี้ก็ลงมาตัดแต่งทรงพุ่มต้นไม้นะครับแล้วก็ดูบ่อปลาเพราะว่าตอนนี้ผม ปลาดุกผมได้ไซส์ โตพอสมควรแล้วก็ มันเยอะนะครับแล้วก็มาทำเป็น ผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาดุกแปรรูปนะครับผมทำเป็นปลาดุกแดดเดียว กับปลาดุกร้านนะครับออกวางจำหน่ายแล้วครับตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ทำกันในครัวเรือน ไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมใหญ่โตอะไรมากมาย ทำกันเองที่บ้านนะครับแล้วก็ออกวางจำหน่ายทางออนไลน์ทางเพจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ บอกกันปากต่อปาก เพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับก็ขายไปได้พอสมควรนะครับหมดไปหนึ่งบ่อแล้ว ตอนนี้เหลืออีกบ่อหนึ่งก็เหลืออีกประมาณครึ่งบ่อมีออเดอร์ก็จับขึ้นมา ทำกันอะไรกันแล้วก็ตากแดด ก็เน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับเพราะว่า ทานเองด้วยนะครับผมก็ชอบทานปลาแดดเดียวอะไรต่างๆก็ ใช้ วัตถุดิบที่มีอยู่นะครับนำมาทำ มีมากก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อมีรายได้เข้าครัวได้เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ออกมาหลังบ้านก็มาเจอ พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้ครับ เจ้าต้นนี้เนี่ย เราสามารถพบเจอเขาได้ทั่วไปตามข้างทางเนี่ยเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะครับเจ้าต้นนี้เรียกว่า ต้นโทงเทงนะครับ หรือบางพื้นที่เรียกต้น พุ้งพิ้งบางพื้นที่เรียกต้นต้อมต๊อก ต้นปุ๊กปิ๊กอะไรต่างๆนี่ก็เรียกชื่อ แตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่นะครับ อย่างบ้านผมก็เรียกต้นพุ้งพิ้งบ้างต้นโทงเทงบ้างนะครับ คำว่าต้นโทงเทงเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของผลของเขาที่เกิด ใต้ ก้านของลำต้นของเขานี่ครับกิ่งก้านสาขาของลำต้นเนี่ยมันจะห้อยโทงเทงอยู่เหมือนโคมไฟจีนเลยนะครับก็สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูลักษณะของลำต้นลักษณะของผลของเขานะครับที่อยู่ใต้กิ่งก้านของลำต้นของเขาเนี่ยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นลักษณะของต้นโทงเทงนะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตรงหลังบ้านผมตรงนี้ครับ ต้นโทงเทงบางพื้นที่ก็เรียกต้นพุ้งพิ้ง ต้นปุ๊กปิ๊ก ต้นต้อมต๊อก อันนี้ก็แล้วแต่ละพื้นที่เรียกชื่อเขาแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่คำว่าต้นโทงเทงเนี่ยผม คาดว่าน่าจะเรียกมาตามลักษณะ ของผลของเขานะครับ ที่เกิดขึ้นตรง กิ่งก้านลำต้นของเขานี่ครับใต้กิ่งก้านลำต้นห้อยโทงเทงอยู่นะครับ นี่ฮะ เขาเกิดขึ้นเองนะครับ พืชชนิดนี้เนี่ยสามารถพบเจอได้ทั่วไป ตามข้างทางอะไรต่างๆถ้าเราสังเกตเนี่ยเจ้าต้นพวกนี้จะเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ในพื้นที่ชื้นพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่ฮะ นี่ก็งอกขึ้นมาหลายต้นเลยพอดีผมเดินมา ในสวนหลังบ้านก็เจอ พืชสมุนไพร ตามธรรมชาตินะครับก็เลยถ่ายลงมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ฮะ นี่ครับ ลูกเขาก็สวยดีนะครับเหมือนโคมไฟจีนเลยนะครับ ค่อย ลูกเขาจะอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในข้างนอกเนี่ยจะเป็นลักษณะ เหมือน ถุงลมห่อลูกข้างในไว้นะครับห่อผลของเขาไว้นะครับ เนี่ยมันก็จะนิ่มๆนะครับเป็นเหมือนถุงลมป้องกันผลข้างในไว้นะครับ ผลสุกของเขาเนี่ย ก็จะมีลักษณะสีเหลืองนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้ก็เริ่มจะมี ลูกนี้ก็น่าจะ เริ่มสุกแล้วนะครับ เขาสามารถทานได้นะครับ ผลของเขา ตอนเด็กๆเนี่ยผม เก็บมาทานบ่อยครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับสมัยนี้ก็ เห็นได้น้อยลงนะครับแต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมเก็บผลมา กินให้เพื่อนๆดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าไม่ได้ทานนานแล้วนะครับสำหรับ ต้นโทงเทงนะครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปดูลักษณะของผลของเจ้าต้นโทงเทงนะครับ หรือว่าต้นพุ้งพิ้งนะครับชื่อก็น่ารักดีนะครับ ก็ เขาเกิดขึ้นเองนะครับเดี๋ยวแต่ว่าผมจะตัดหญ้า บริเวณนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดมันเกิดขึ้นมาก็ ถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูก่อนสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่อาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่รู้จักเจ้าพืชชนิดนี้นะครับเขามีประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมหาลูก ไม่ค่อยมีลูกที่มันสุกๆนะครับ ลูกนี้น่าจะพอได้นะครับเนี่ย ผลของเขา โทงเทง หรือพุ้งพิ้ง นะครับต้อมต๊อกปุ๊กปิ๊กอะไรต่างๆก็เรียกชื่อแตกต่างกันออกไปนะครับ เนี่ยฮะเขาจะเป็นมีลูกอยู่ข้างในนะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนถุงลมนิ่มๆนะครับเพื่อปกป้องลูกข้างในไว้นะครับ เวลาเราจะออกมาเราก็ฉีก ฉีกมันออกมานี่ครับมันจะมีลูกอยู่ข้างใน นะฮะ ลูกเล็กนิดเดียวอันนี้ มันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ลูกใหญ่กว่านี้นะครับ คือจะเป็นโทงเทงเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้กินนานแล้วผมเคยกินแต่ ไอพันธุ์ที่มันลูกใหญ่กว่านี้นะครับก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ อาจจะเป็นโทงเทงน้ำนะครับผลก็จะเล็กหน่อยแล้วก็ก็จะเกิดขึ้นบริเวณที่ชื้น บริเวณริมน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะพบเจอเจ้าโทงเทงได้ได้ได้ ทั่วไปนะครับ รสชาติเนี่ย เหมือนมะเขือเทศเลย นะครับ คือมะเขือเทศเลยนะครับ เขาเป็นพืชที่มี เขาเป็นพืชที่ อยู่ในวงเดียวกับ พวกมะเขือเทศมะเขือหรือว่าพริกนะครับเป็นพืชล้มล้มลุก อายุประมาณหนึ่งปีนะครับ นี่ฮะ แต่รสชาติเนี่ยทานไปเนี่ย คือมะเขือเทศเลยนะครับ ลูกๆออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหอมๆนะครับ เพราะก็เป็นพืชสายพันธุ์เดียวกับมะเขือพวกมะเขือเทศ พวกมะเขืออะไรต่างๆนะครับ ครับนะครับก็ เป็นพืชสมุนไพร ที่หาได้ไม่ยากนะครับแต่เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะครับสมัยก่อนเนี่ย เห็นเต็มเลยนะครับตามข้างทางอะไรต่างๆเนี่ย แต่สมัยนี้เนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับการใช้สารเคมีอะไรต่างๆเขาก็ลดน้อยลงไปนะครับ แต่อย่างในสวนบริเวณ หลังบ้านผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สารเคมี ใดๆนะครับในการดูแล ต้นไม้พืชพันธุ์อะไรต่างๆก็ ยังหาเจอ พบเจอได้นะครับสำหรับพืช จำพวกนี้ บางทีก็นกกินลูกมา นกขี้ลงมามันก็จะเลยเติบโตขึ้นมา ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติของเขาไปนะครับ ครับเพื่อนครับก็ ผมก็ ถ่าย พืชพันธุ์ในบริเวณพื้นที่สวนอาหารของผมเนี่ยไปเยอะพอสมควรนะครับน่าจะเจ็ดสิบกว่า อี พี แล้วนะครับ อี พี น่าจะเกิน อี พี ที่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ก็ เริ่มลดน้อยลงนะครับมีเนี่ยบางทีเดินมาเจอพืชพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสมุนไพรทางธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็ถ่ายลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของบ่อปลาเดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะลงซ่อมบ่อปลาเพราะว่า บ่อที่สูบน้ำแห้งจับปลาขึ้นหมดแล้วเนี่ยก็จะมีรอย รอยร้าวของบ่อบ้างอะไรบ้างสึกกร่อนของ ของคอนกรีตบ้างปูนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะซ่อม ตากให้แห้งแล้วก็ปล่อยน้ำแช่ไว้นะครับแล้วก็ลงปลารอบต่อไปนะครับ ครับเพื่อนครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ช่องสวนอาหารพิมพ์ บี วาย สวนอาหาร บี วาย จุดสวนอาหารภาษาไทยนะครับ ก็ อี พี อื่นๆก็จะขึ้นมานะครับ ตามสโลแกนของผมครับเพื่อนๆครับ ปลูกให้สุดหยุดซื้อกินครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหน้า ผมจะพาไปดูพืชชนิดไหนในพื้นที่ปลูกหรือว่ากิจกรรมอะไร ผมทำในพื้นที่ปลูกที่ผมเรียกว่าพื้นที่สวนอาหาร ตรงนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ